สำหรับมาดู ผลไต้หวันกับเกาหลีนะครับชุดนี้เป็น2ตัวล่างนะครับล่าง1กับล่าง2นะครับ รูดขึ้นลง24ตัวนะผมเคยบอกแล้วเกาหลีไต้หวันนี้จะใช้ผมใช้ล่าง1เป็นหลักนะครับ อันนี้คือผลจริงนะครับ ไม่ได้ยกเมฆมานะครับของวันศุกร์นี่คือล่าง1เป็นเลขกลางที่88นะครับรูดขึ้นลง24ตัวคือเอา88ลบ24ได้64นะครับแล้วก็เอา88บวก24ได้12นะครับคือท่านไม่งงนะครับ88มันจะขึ้นไปสุดที่99ครับแล้วก็มาเริ่มที่00มาแล้วก็มาที่12นะครับ ไต้หวันก็คือผลปิดที่ มองเห็นไหมครับ1109นะครับก็คือเลขจุดทศนิยมก็คือจุด00นะครับก็คือ00นะครับก็คือ เข้านะครับถูกทั้ง5วันติดนะครับส่วนเลขล่าง2ก็เข้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าในนี้ก็ต้องมีผ่าน00ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือเลือกอะไรก็ถูกเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าล่าง1ก็คือสัปดาห์นี้ก็ถูกทั้ง5วันติดนะครับถูกทั้งสัปดาห์นะครับ ส่วนท่านที่จะรูดน้อยตัวกว่านี้ตอนแทงก็ลองดูผลเอาเช่นถ้าใช้88ใช่ไหมครับมันก็เถิบจาก00มา12ตัวมันก็ไม่ถึงกับตัวที่24ทุกครั้งเพียงแต่ว่าโอกาสถูกถ้าเกิดรูดน้อยตัวกว่านี้โอกาสถูกมันก็จะน้อยลงตามไปด้วยครับ เพียงแต่ว่าถูกแล้วได้เงินเยอะขึ้นในครั้งนั้นแค่นั้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูแนวทางของคู่ไต้หวันกับเกาหลีอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับ